เกลย่า เกลย่าน่ารักมาก เก่งสุด
ถ่าย fancam นะ เดี๋ยวแท็กด้วย เดี๋ยวผมแท็กหนูด้วย
ซากุระโดะ
ใครร้องได้มาร้องไปด้วยกันนะคะ มองไปถึงช่วงเวลาที่เหลือก็ฤดูใบไม้ที่อีกไม่นานฉันมองมาแต่คนนั้นห้องเรียนเคยอยู่กันเมื่อวานในตรงนี้เพื่อนกันตรงนี้ใส่คนแบบเดียวกันยังจำขึ้นใจ แค่เพียงในเวลานี้เห็นเธอก็คิดอีกมากมายแยกย้ายเดินทางไปตามเส้นทางตัวเอง เหมือนว่าฉันจะมีปีกหนึ่งที่ใด กางปีกให้ความฝัน ให้มันดูแผ่สยายฉันจะมุ่งไป ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเราให้รู้และเตือนใจได้ยินเสียงระฆังกังวานลอยมาจากข้างกายที่ใดสักแห่ง คืออิสระและความกล้าหาญที่มอบให้พวกเรา ได้เดินต่อไป ในวันพรุ่งนี้ ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเราให้รู้และเตือนใจ ต้องมีใครที่ภาวนาและสนใจให้เราที่ใดสักแห่ง จะข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามกำแพงแห่งความฝัน ด้วยมือของเราแล้วเข้าไปเจอ โลกใบใหม่ด้วยกัน ดอกไม้เป็นดังน้ำตาร่วงหล่นอย่างช้าๆไม่เคยจางแต่อารมณ์เรียงมาเป็นทางที่อาบน้ำเหมือนไม่เคยจะหยุด
ก็รู้อย่างเงี้ย มานั่งหน้าแล้ว มาให้เร็วเลย
ออกไป
พรุ่งนี้ไง
มองบนท้องฟ้าแล้วหายใจ
แต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันเด มันอาจจะไม่ใช่ชุดนี้ไงเออพรุ่งนี้น่าจะเป็นชุดวันเด
เข้าให้สุด จะเดินต่อไป ในวันพรุ่งนี้ ดอกไม้เป็นดังน้ำตาร่วงหล่นอย่างช้าๆไม่เคยจาง
แต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นชุดสีขาวก็ได้ เออ เป็นไปได้
อาจเป็นความทรงจำที่บางบางแต่ก็งดงามไม่เคยจะเลือน
รีบมาไม่รอ
จะภาวนาในหมู่ผาให้ทุกอย่างเป็นเสมือนเริ่มต้นวันใหม่พร้อมเป็นผู้ใหญ่
ได้
บายบายก่อนนะเพื่อน
วันนี้ปล่อยโมไปนอนเร็ว พรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้า เมื่อคืนนอนดึก มีตัวแทนใช่ไหม ไปแล้วนู่นน่ะนั่งอยู่มอนิเตอร์
น้องเกลญ่าสวยที่สุดในโลกเลยครับ เกลญ่า
น่ารักมาก
ว้าว มาก่อนอื่นก่อนใดเรามาสวัสดีทุกคนพร้อมกันก่อนนะคะ